ตั้งชื่อว่าสีดินใบตั้งเนาะ
แต่ฟังจากอาจารย์พูดแล้วเนี่ยกว่าจะเจอหนึ่งสปีชีส์เนี่ยใช้เวลาเป็นปีเลย อาจารย์อยากจะไปแขวงไหนคิดว่าน่าจะมีว่าผมเห็นข่าวที่อยู่ที่สปปลาวนะแล้วมันมีความตื่นเต้นมากๆเลยแล้วผมมีความรู้สึกแบบฮะพันธุ์พืชที่เราเจอค้นพบอันใหม่เนี่ยถึงสิบสามพันธุ์พืชแล้วมันมีคุณสมบัติซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้อาจารย์อาจารย์จอยเนี่ยนะเป็นคนอธิบายนะก่อนอื่นละกันก่อนอื่นนะฮะผมก็เลยก็ต้องขอสบายดีก่อนนะฮะสวัสดี
อ่าสวัสดี
อาจารย์นะฮะ แล้วก็
เจ้า
ข่าวเนาะแล้วเราก็ยินดีแล้วอยากจะติดต่อแล้วก็มาเจอตัวจริงๆตัวเป็นๆนะฮะผมก็อยากจะขอถามอาจารย์แล้วกันนะฮะว่าอาจารย์เนี่ยเรียนอะไรมาจบทางด้านไหนมาถึงได้มา ค้นคว้าวิจัยพันธุ์พืชชีววิทยาอย่างเงี้ยครับ
โอ้เจ้าพื้นฐาน background ก็แม่นจบอันปริญญาตรีปริญญาตรีป่าไม้แล้วก็มามีความสนใจเกี่ยวกับอ่าศึกษาชีวะของพืชเลยไปศึกษาต่ออยู่อันระดับปริญญาโทตั้งแต่ปีสองพันสิบเนาะอ่าสองห้าห้าสามเพราะว่าอันมหาลัยขอนแก่นนี่จะมีชื่อเสียงเรื่องอันอนุกรมวิธานพืชเนาะ
อ๋อ
แท็ก
อาจารย์ใน
เออ
ไทยเนอะจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ
เจ้าแม่ล่ะจบจบอ่าจบอ่าไปเรียนตั้งแต่สองพันสิบเนาะถึงสองพันสิบสองระดับปริญญาโทอ่าได้ทุนของมหาลัยขอนแก่น
อ๋อเยี่ยม
ไปเรียนเจ้าแล้วก็ไปอ่าหลังจากเรียนจบเนาะก็ได้เฮ็ดวิจัยต่อเนาะได้มีโอกาสไปวิจัยอยู่ต่างประเทศเนาะในอ่าอ่าปีสองปีอยู่อ่าสกอตแลนด์เนาะอยู่อีเดนบะระเพื่อศึกษาพืช อ่าของลาวกัมพูเชียเออกัมพูชาเวียดนามเนาะ ซี แอล วี
โอ้
และหลังหลังจากนั้นก็เรื่อยมาเนาะแล้วก็อ่าสี่ปีมาฮอดปัจจุบันเนี่ยต้องอ่ารหัสหกหนึ่งเนาะเดี๋ยวสองห้าหกหนึ่งเนาะได้ทุนอีกทุนของมหาลัยขอนแก่นไปเรียนระดับปริญญาเอก
โอ้ยสุดยอดเลย
เจ้า
แสดงว่ากำลังเรียนปริญญาเอกไปด้วย
เจ้าแล้วอันจบแล้วเนาะรอท่ารับอ่าพระราชทานปริญญาบัตรอ่าช่วงธันวาปีนี้
ขอแสดงความยินดีด้วยครับอาจารย์เป็นด็อกเตอร์
เจ้า
ดีเลยฮะ
เออเราเพราะอันเฮาเฮาวิจัยไปนำแล้วก็แล้วพอดีได้โอกาสได้ทุนก็เลยก็เลยเอาเวียกที่เฮาเฮ็ดโปรเจกต์อันที่วิจัยนี่เอาไปเอาไปทำอ่าวิทยานิพนธ์เนาะเอ่อในโปรเจกต์ของ ซี แอล วี แล้วก็เนี่ยอ่าเพิ่งอันเรียบร้อยไปเมื่อกี้นี่แหละเมื่ออันสิงหาผ่านมานี่อันได้สอบสอบจบตอนตอนมิถุนา
ครับ
สอบจบ
มากเลยท่านเนี้ยทั้งอาจารย์ทั้งวิจัยทั้งทำปริญญานิพนธ์นะฮะแล้วก็ต้องเรียนด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยงั้นผมขอเข้าเข้าเลยแล้วกันนะฮะเพราะผมได้ข่าวมาแล้วผมก็ตื่นเต้นว่าโอ้โห อาจารย์จากที่ลาวนะฮะเราได้ไปศึกษาพันธุ์พืชถึง สิบสาม ชนิด เป็นพันธุ์พืชใหม่ๆ และผมก็เชื่อว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน แล้วก็รับรู้มาว่าที่ปากซองนี่เป็นดินแดนที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่าพันพันฟุตเนี่ยมักจะมีอะไรบางอย่างวิเศษ อยากให้อาจารย์เล่าจังเลยครับว่า ไปเจอมาได้ยังไงศึกษายังไงอะครับ
โอ้ เริ่มมาจากอันเนาะในช่วงปีก่อนก่อนจะไปอ่าเรียนปริญญาเอกเนาะแล้วเลยได้สมัครทุนวิจัยจากรัฐบาลญี่ปุ่นเนาะมันเป็นมันเป็นกองทุนสำหรับอ่าการศึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อม อ่าเฮ็ดโปรเจกต์ก็เลยไปเลือกพื้นที่ศึกษา เลือกพื้นที่ศึกษาเนื่องจากว่าอันอ่าที่ราบสูงบริเวณบ่ทันบ่ทันมีการศึกษา พืชมาก่อนเนาะแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ว่าเขาฮู้กันว่ามันมีมันมีความน่าสนใจแล้วมันน่าจะมีชนิดพันธุ์พืชหลาย Biodiversity อัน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  survey หันบ่ทันบ่ทันเฮ็ดแต่ว่า ลองเขียน project proposal submit ไปหา นากาโอะ Fund ของอ่าของญี่ปุ่นเนาะแล้วก็เลยได้ได้ทุนมาจำนวนหนึ่งในในช่วงก่อนจะไปเรียนปริญญาเอกโชคดีเนาะได้รับทุนเพราะว่าเฮามีเฮามีอ่าเครือข่ายคู่ร่วมวิจัยที่เฮาเขียน project proposal develop นำกันหั้นก็คือเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญของญี่ปุ่น เนาะก็รัฐบาลเขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็สนับสนุนอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมีคนเขาเข้าร่วมนำเขาก็ยิ่งแบบมั่นใจว่าเขาต้องเฮ็ดได้ต้อง successful ในโปรเจกต์ตัวนี้อ่านด้วยความโชคดีเนาะได้ทุนไปเรียนปริญญาเอกอยู่ขอนแก่นหลังจากไปเรียนแล้วประกาศทุนว่าได้ได้ได้วิจัยตัวนี้ก็ได้รับทุนอีก ก็เลยว่าได้เฮ็ดได้เฮ็ดสองสองสองโปรเจกต์นี้ควบคู่กันไปเอ่อมันมีครั้งหนึ่งถึงสองครั้งนี่แหละเขาก็เชิญผู้ร่วมวิจัยจากเมืองไทยเข้าร่วมนำเนาะมีนักเรียนปริญญาเอกนำกันเพิ่นก็เข้าเข้าไปอยู่ในทีมเฮาแล้วก็มีอ่าผู้เชี่ยวชาญจากกรมป่าไม้ บี เค เอฟ เนาะของพิพิธภัณฑ์นั่นอ่าเขาจะเอิ้นหอพันไม้ของกรมป่าไม้เนาะอ่ากรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชของเมืองไทยหั่นทั้งผู้เชี่ยวชาญเนาะอันทั้งสองท่านเพิ่นก็เข้าร่วมทีมนำพวกเฮาเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ได้พบ new species ให้ในโปรเจกต์ของของเฮาอีกจังซี่นะแล้วก็มีอ่าผู้ร่วมวิจัยจากอ่า อ่าจากทางญี่ปุ่นเนาะมาสองสามท่านเนาะเข้าร่วมทีมนำเฮาแล้วก็ฝ่ายลาวก็มีเฮาแล้วก็มีมีหลายๆทีมมีอันอันหลายอาจารย์จากมหาลัยแห่งชาติศึกษาข้อมูลละเอียดและ identify โอ้ไปสมเทียบกับชนิดที่มีในเมืองไทยหรือว่าชนิดที่มีอยู่ในเวียดนามหรือว่าอ่ามีการรายงานมาก่อนอยู่ในในกลุ่มของพืชกลุ่มนั้นๆของทั่วโลกเราเอามันบ่มีบ่เคยมีข้อมูลมาก่อนบ่เคยมีชื่อหั้นน่ะเนาะถึงว่าแต่แต่ละชนิดนี่ก็แม่นงดงามหลายแหละเออมีละละกาทั้งหมดหั่น มันเป็น endemic เนาะก็คือเฉพาะถิ่นพวกเขาก็สำรวจมาหลายอยู่ในลาวอยู่ในเขตอื่นก็แม่นบ่พบเนาะบ่พบเพราะว่ามันเป็นเขาเจ้าเอิ้นว่ามันเป็นป่าดิบป่าดิบเขตสูงเนาะ Mountain Evergreen Forest เนาะมันเป็นลักษณะพิเศษหน่อยนึง
ผมเคยไปที่ปากซองทีหนึ่งขึ้นไปในอากาศหนาวตลอดทั้งปีแล้วมีความรู้สึกว่าพันธุ์พืชอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทางภาคเอเชียเราเนี่ยปลูกไม่ได้แต่กลับกลายเป็นว่าอีกภาคยุโรปอะไรเนี่ยมาปลูกที่นี่ได้มีความลักษณะพิเศษของอากาศอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้แสดงว่าพี่น้องเคยไปแล้วเนาะ
ไปเคยไปเคยไปเยี่ยมปากซอง
โอ้
อากาศดีหลายแล้วก็พันธุ์พืชอะไรบางอย่างซึ่งเราเห็นว่ามันแปลกมากกับกับสิ่งที่มันผสมระหว่าง เอ่ออากาศที่อยู่ที่ฝั่งยุโรปอเมริกาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพันธุ์พืชอยู่ที่เอเชียเลยเกิดพันธุ์พืชใหม่ๆผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น
แม่น อ่าอันอันนี้ก็สมมุติฐานเป็นสมมุติฐานที่ดีเนาะก็ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแต่เราก็ยังเราก็ต้องได้ศึกษาทางด้านโมเลกุลาร์เพื่อจะสมมุติฐานสมมุติฐานตัวที่เราตั้งขึ้นว่ามันเออมันน่าจะมีอ่าการเปลี่ยนแปลงมาหลาย หลายศตวรรษแล้วเนาะแล้วมันก็ค่อย develop มามันค่อนค่อนค่อนข้างต่างค่อนข้างต่างแต่ว่าจอยเคยไปศึกษาพืชอยู่ดาลาดเนาะของเวียดนามลำดงเนาะลำดง province อยู่อัน Central Highland ของเวียดนาม
อืม
ก็มีนิเวศคล้ายๆเฮาแต่ชนิดพืชผัดต่าง
อืม
ของของเขาจะจะมีต้นไม้ที่ว่ามันมีใบหนาพืชที่ว่าใบหนาหลาย เนาะของของเฮาของเฮาผัดต่างจังซี่นะเมืองไทยก็คือกันไปภูกระดึงก็จะเป็นอีกแบบนึงเขาว่าไปเขาซอยดาวหรือว่าไปอ่า
ใช่
ไปอ่าดอยดอยอินทนนท์อ่างขางเนาะก็จะเป็นอีกแบบนึงฉะนั้นละ
แล้วก็เห็นแบบว่าพันธุ์พืชแต่ละอย่างที่ตั้งชื่อขึ้นมาเนี่ยก็สวยงามจังเลย <laughs> คำว่าดอก
เจ้าเจ้า
สักอะไรบางอย่างซึ่งแบบมีความโดด
เจ้า
ต่างซึ่งแบบว่าอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยแต่ละชนิดบางชนิดก็ได้ครับไม่ต้องครบสิบสามชนิดแต่ว่าแต่ละชนิด
เจ้าเจ้าเดี๋ยวจะยกอ่าชนิดที่เราไปพบเห็นปี สองพันยี่สิบ เนาะช่วงนั้นเป็นช่วงอันโควิดระบาดอ่าป่ามันฟื้นตัวเนาะมันพักตัวไปพบอ่า new species ที่ออกทริปมาแล้ว สี่ถึงห้า ครั้งบ่เคยเห็นแต่เขาไปในช่วงนั้นหั่นน่ะมันขึ้นมาในระยะช่วงนั้นหั่นน่ะมันอันเฮาเฮาตั้งชื่อว่าซีดินใบตั้งเนาะมันเป็น Sonorella อันเฮาตั้งชื่อว่า Electric Borea เนาะ Erect Erect แปลว่าใบมันจะตั้งขึ้น ใบมันตั้งตรงเพราะว่าปกติอันสกุลนี่ใบมันจะจะอยู่ปกติเนาะมันจะบ่ได้ตั้งแบบนี้แล้วมันเป็นแล้วมีดอกสีชมพูเนาะมีดอกสีชมพูออกม่วงแล้วก็ขึ้นตามลานหิน ขึ้นตามลานหินแล้วก็โอ้งามหลายแล้วอันพวกเขาก็ติดตามเหมือนนักท่องเที่ยวที่เขาเจ้าไปขึ้นขึ้นหนองหลวงแล้วเขาเจ้าจะมักถ่ายรูปโพสต์ลงเนาะเขาก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าถ่ายรูป อ่านนี้มาก่อนจังซี่นะแล้วถ้าเขาไปเห็นแล้วก็ถ่าย ก็เห็นก็ฮู้เลยว่าเออมันน่าจะอ่ะอย่างน้อยก็เป็น new record หรือว่าพืชรายงานใหม่สำหรับประเทศลาวเพราะบ่เคยมีรายงานว่ามีหน้าตาแบบนี้มาก่อน ก็เลยเก็บตัวอย่างถ่ายรูปมาบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดมาเลยมาแล้วก็เตรียมบรรยายแล้วก็ไปสมเทียบแล้วก็ อ่าติดต่อผู้เชี่ยวชาญของสกุลนี้อยู่ในเมืองไทยคือกันเพื่อเพื่อจะ confirm ว่าเขาเจ้าเห็นคือกันกับเฮาบ่นะว่ามันว่ามันน่าสนใจเขาก็ลงตีพิมพ์อยู่วารสารของ European Journal of Taxonomy เนาะของทางฝั่งเออโรปนั่นแหละ
ก็นั่นคือสิ่งที่ออกข่าวมาเนี่ยประมาณว่าเราเจอถึงด้วย สิบสาม สายพันธุ์ สิบสาม สปีชีส์ของใหม่ๆแต่ฟังจากอาจารย์พูดแล้วเนี่ยกว่าจะเจอหนึ่งสปีชีส์เนี่ยใช้เวลาเป็นปีเลย นั่นคือ
แม่น
เห็นการพิสูจน์การทดลองการส่งไปให้แต่ละที่ไปดูว่ามันมีอะไรยังไงเสร็จเรียบร้อยดูต้นอ่อนดูต้นแก่ก่อนเป็นเมล็ดและนั่นหมายความว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันจะไปซ้ำกับสิ่งที่มีอยู่แล้วหรือเปล่า
แม่นแม่นเพื่อให้แน่ใจ
ถูกไหม โอ้ นี่แสดงว่า สิบสาม สปีชีส์นี่ประมาณว่าต้องใช้หลายๆกลุ่มหลายๆคนและหลายๆปีในการที่จะพิสูจน์ออกมา
แม่นเจ้าอ่าจอยเป็นเป็นเป็นหัวหน้าโครงการก็จริงเนาะแต่ว่าเรามีอ่าเราสำเร็จได้ขนาดนี้เพราะมันมีทีมที่ดีเนาะมีเครือข่ายที่ดีมี network เนาะในอ่าอ่าในกลุ่มสายงานเดียวกันกับเราเนาะอยู่อยู่ทั้งเวียดนามอยู่ทั้งเมืองไทยเองเนาะเรา แล้วก็ทั้งญี่ปุ่นทั้งอ่า อ่าทางยุโรปเนาะอ่าบ่อนบ่อนที่เราเคยไปเฮ็ดวิจัยจังซี่นะเขาเจ้าก็ช่วยเราหลาย หรือแม้กระทั่งอยู่ประเทศอื่นๆนะที่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มในสายงานเดียวกันนะเขาอีเมลหาเขาก็พร้อมจะตอบพร้อมจะช่วยในการเช็คข้อมูลเพราะว่าเขาบ่สามารถเดินทางไปเบิ่งตัวอย่างต้นแบบเนาะ ก็นั่นแหละมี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 การมีส่วนร่วมของหลายภาคส่วนเนาะมันจึงจะเกิดขึ้นมาแต่ว่าอ่าจอยบ่อยากเอาเครดิตว่าเออเฮาเป็นคนเฮ็ดคนเดียวเฮาบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะเฮาต้องอาศัยทรัพยากรคนทรัพยากรทุนทรัพยากร อ่าต่างๆที่ว่าเขาเจ้ามีความใจดีอยาก support อยากช่วยเหลือเพราะว่าการศึกษาพืชในลาวนี่มีจำกัดแล้วก็มีหน่อยคนที่เฮ็ด เนาะเจ้าก็
จริงแล้ว
นั่นน่ะ
ลาวนะ แต่ในแต่ละแขวงนะเอาจริงๆนะฮะวิธีการไม่ใช่วิธีการเรียกว่าภูมิศาสตร์ภูมิประเทศอากาศแต่ละอย่างนี่แตกต่างกันเลยจะเป็นคำม่วน
เจ้า
จำปาสักแม้แต่จำปาสักเองอยู่บนที่ราบสูงก็จะเป็นอีกหนึ่งอากาศเลยจะเป็นหัวพันจะเป็นอุดมไซไซยบุรีนี่แบบโอ้โหอุดมสมบูรณ์มากๆยังมีอีกเยอะเลยไม่ใช่เพียงแค่พันธุ์พืชอะสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างนี่ยังหาไม่เจออีกเป็นพัน
เจ้า
ที่เป็นพัน
เจ้า แม่นแม่น
แล้วที่แบบว่าอาจารย์อยากจะไปอ่ะสมมุติตอนนี้เนี่ยอาจารย์เจอแล้วเนาะสิบสามพันพืช new species อยู่ที่ปากซองเนี่ยอาจารย์อยากจะไปแขวงไหนคิดว่าน่าจะมี อะไรที่
น่าสน
Amazing
เออโอ้โหอันปัจจุบันนี้เนาะอันสองเดือนผ่านมาเดี๋ยวเฮาเฮามีสอง field trip เฮาอันเฮ็ดอยู่เขตภูหินปูน อ่าเขาหินปูนอยู่คำม่วนเนาะอยู่อ่ะเฮาไปศึกษาให้กับอ่า บริษัท Green Green Discovery ของท่านอินทีเดือนสวรรค์นะ อันที่ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอัน เพิ่นสัมปทานเขตอ่า
เหนือม่านแต่
ป่าสงวนเจ้าเจ้าแม่นล่ะเขตนั่นแหละเขตเขตภูผาม่านเนาะก็เลยว่าอ่าอ่าเฮาเฮาศึกษาไปได้สองครั้งแล้วเนาะเฮาเฮาพบชนิดที่บ่สามารถระบุระบุชื่อได้หั้นน่ะสิบ
ก็
สิบ สิบกว่าชนิดแล้วแต่ว่าขออุบไว้เนาะเพราะว่าต้องการเวลาในการ ติดตามอาจจะไปอาจจะไปเบิ่งซ้ำ
ผมก็เคยไปโดยแถวผากระต่ายเขาหินปูนเต็มไปหมด
เออ
แล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าสีน้ำตาลเป็นแต่ไปเป็นแต่กิ่งนะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ตายนะแต่พอเป็นหน้าฝนเขาเขียวหมดเลย
แม่น แม่น แม่นแม่นคันเฮาเฮาไปศึกษาในช่วงหน้าฝนเฮาก็จะพบส่วนหลายเนี่ยจะเป็นจะเป็นพืชพวกที่อันอันออกตามลานหินนะพวกอันพวกกำลังเตรียมมัน project proposal เพื่อจะศึกษาเขาหินปูนในเขตอื่นๆนำของลาวนะ เดี๋ยวลองเบิ่งว่าจะมีทุนใดสนับสนุนเนาะมีผู้ให้ทุนแล้วเพิ่นสนใจที่จะอันที่จะ support และให้ได้เป็นปึ้มอยู่เมืองไทยมีหลายเขตได้ก็จะเฮ็ดอ่าพันธุ์พืชเขาหินปูนเนาะเขาหินปูนแห่งประเทศไทยอย่างต่างๆแต่สำหรับประเทศลาวเราบ่มี บางเทื่ออาจจะมีผู้ให้ทุนที่ว่า เพิ่นเพิ่นอยาก support
นะเพราะว่าจริงๆแล้ว
เป็นโอกาสดีเนาะที่ว่าได้คุยกับพี่น้องอะเพจ THAI LAO together เนาะเฮาได้แชร์ข้อมูลหรือเอิ้นว่าเผยแพร่เนาะเผยแพร่ข้อมูลการวิจัยในโปรเจกต์น้อยๆของเฮาเพื่อจะออกสู่สังคมจังซี่เนาะถ้า หากมีผู้สนใจหรือว่ามีอ่าผู้ให้ทุนเนาะที่ว่าอยากอยากจะ support การศึกษานี่สำหรับอ่าสำหรับประเทศลาวนี่ก็แม่นว่ายินดีเนาะเฮาสามารถอ่าช่วยสร้างเขาจะเอิ้นหยังสร้างทรัพยากรมนุษย์สร้างทรัพยากรหรือว่าสร้างฐานข้อมูลอ่าชีวภาพเนาะให้แก่ประเทศลาวจังซี่เนาะจะมีนักศึกษาที่เพิ่นจะมาช่วยเก็บข้อมูลหรือว่าไปเวียกภาคสนามต่างๆเขาเจ้าจะได้บทเรียนจากการลงภาคสนามลงทำงานตัวจริงเนาะลงเฮ็ดเวียกเก็บกำเห็นสภาพตัวจริงแล้วเขาเจ้าจะเกิดความมักฮักในธรรมชาติอยากหวงแหนอยากอนุรักษ์อย่างต่างๆเนาะเพราะว่าอันนี้มันมันเกิดจากอ่าเกิดจากการได้สัมผัสตัวจริงคือพี่น้องได้มีโอกาสไปปากซองพี่น้องจะจะ Amazing เนาะหรือว่าจะมีความประทับใจในพื้นที่นั้น หากคนบ่เห็นนะนะเขาเขาบ่ได้สัมผัสเขาเจ้าจะบ่ฮู้จะบ่ฮู้จักเนาะอย่างน้อยแล้วเฮาเฮาต้องเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมตัวนั้นล่ะหรือว่าการศึกษาด้านนี้ก็คือกันเนาะคันว่ามีอ่าอ่ามีผู้ที่มามักฮักในธรรมชาติสนใจก็มีแต่ว่าเขาสามารถมาร่วมกัน ที่ว่าจอยก็เป็นศิษย์เก่าเนาะสิเป็นศิษย์ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของมหาลัยขอนแก่นแล้วก็มีโอกาสได้เข้าร่วมงานประชุมวิชาการของที่จัดขึ้นอยู่ในเมืองไทยหรือแม้กระทั่งของ Flora Thailand เนาะที่เคยได้เข้าไปอ่าเข้าไปนำเสนองานวิจัยของ แล้วเพิ่นก็มีความสนใจแล้วเพิ่นว่าโอ้อันโปรเจกต์ของ Flora Thailand นี่กำลังใกล้จะสำเร็จแล้วเนาะพอเพิ่นหาก็จัดไปอยู่สิงคโปร์เนาะถ้าเฮาบ่มีข้อมูลตัวนี้เฮาก็จะบ่สามารถอ่ ວາງແຜນໃນການອະນຸລັກເພື່ອໃຫ້ຊັບພະຍາກອນເຫຼົ່ານີ້ມັນຍືນຍົງໄດ້ເນາະ ຝາກໄວ້ເນາະ ຄັນວ່າຜູ້ໃດສົນໃຈ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດໄດ້ຜ່ານມາໄດ້ໄດ້ຟັງໄດ້ອ່ານຂໍ້ມູນຂອງອັນພວກເຮົານີ້ກໍຖືວ່າອັນສາມາດມາຮ່ວມກັນຈັບມືກັນເນາະ ເຮົາພວກເຮົາເຮັດວຽກຮ່ວມກັນເຮັດວຽກຮ່ວມກັນເພື່ອຈະອະນຸລັກຊັບພະຍາກອນຊີວະພາບເຮົາໃຫ້ໃຫ້ຢັ້ງຢືນໃຫ້ຍືນນານຫັ້ນເນາະ
เกิดว่าแล้วถ้าเกิดว่าคนที่สนใจอยากจะมาร่วมด้วยหรืออยากจะให้ทุนเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับ
<laughs> ໂອ້ ຕິດຕໍ່ຕິດຕໍ່ງ່າຍໆເລີຍເນາະ ຕິດຕໍ່ທາງອັນທາງອີເມວ ຫຼືວ່າ Facebook ກໍໄດ້ເນາະ ໃສ່
โอเคนะเดี๋ยวผม
ໃຫ້ຂໍ້ມູນເຈົ້າ
นะครับว่าให้สามารถติดต่อได้นะอีเมลแล้วก็ Facebook อันนี้นะเพื่อสนับสนุนโครงการนะฮะก็สุดท้ายเนี่ยนะฮะผมก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆเลยฮะที่ได้คุยกับอาจารย์นะฮะแล้วก็มันไม่ใช่เพียงแค่การค้นพบอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ใช่แค่คนคนเดียวแต่มีทั้งทีมทีมแต่ละทีมเนี่ยไม่ใช่ทีมแค่คนลาวเลย จะเป็นแต่ละประเทศไม่ใช่ทีมไทยกับทีมลาวด้วยจะเป็นเวียดนามจะเป็นภาคพื้นเอเชียจะเป็นทั่วโลกเขามี connection เขามีการติดต่อกันตลอดเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมด connect อย่างเดียวก็ไม่พอเราต้องการเงินทุนด้วยเพื่อทำการค้นหาค้นคว้าวิจัยและพิสูจน์มันออกมาและผมก็เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยสปปลาวเนี่ยมีเป็นดินแดนมหัศจรรย์เป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์เยอะแยะมากมายเลยซึ่งจริงๆแล้วทีมน้อยๆอย่างเงี้ยยังวิจัยยังไม่พอก็คงจะต้องฝาก ทีมแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆด้วยที่สนใจ ที่มาทำวิธีการอย่างเงี้ยแล้วมาพิสูจน์และขณะเดียวกันไม่ใช่พิสูจน์ให้ผลผลประโยชน์ทั้งหมดนะฮะแล้วก็การที่ค้นพบค้นเจอเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับมนุษย์โลกเราอะกับโลกใบนี้ของเรา จริงๆขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
ເຈົ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໂອ້ຍ ຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍຮູບກັບພີ່ນ້ອງໄດ້ບໍ່ ສັກແ
ไม่ยินดีครับยิน
ຄບອ່າ ແຄປໜ້າຈໍແນ່ <laughs> ໂອເຄເນາະ
ขอบคุณ
ໂອ້ຍດີໃຈຫຼາຍ
สักวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกันฮะ
ເຈົ້າເຈົ້າ ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ອັນພີ່ນ້ອງມາລາວແລ້ວທັກຫາເນາະ ບາງເທື່ອໄດ້ພົບກັນ
ยินดีครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์
ເຈົ້າ ເຈົ້າເຈົ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.